สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้นะครับก็มีรถดีๆเช่นเคยนะครับที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเจอเจ้า Vigo Champ นะครับเครื่อง 2005 Prerunner 4 ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมปี 2014 นะครับผมแต่อยากจะบอกว่าเลยราคานะครับ 300,000 นิดๆเท่านั้นนี่นะครับ คันนี้นะครับผมมาด้วยหน้าตานะครับหน้าแชมป์นะครับ ตามสไตล์ของเขาเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับ จมูกหน้ามีให้ครับเพราะว่าเป็นเครื่อง VN Turbo นั่นเองนะครับเดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับ คันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับผม สีเดิมนะครับแต่ว่ามีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นล้อเดิมล้อเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับขอบ17นิ้วนะครับนี่รัดยางแม็กซิส หล่อๆให้เลยนะครับ สีสันนะครับก็สวยงามนะครับผมมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับบันไดข้างมีให้นะครับมือจับโครเมียมกระจกออกไฟเลี้ยวออกหูนะครับนี่ เป็นตัว Prerunner นะครับ4ประตูนะครับเขาบอกใครขี่ตัวนี้นะครับ หนึ่งนะฮะบอกเลยว่ามีเสน่ห์แน่นอน <laughs> แต่จีบหญิงไม่ต้องห่วงครับรุ่นนี้รุ่นขุนแผน <laughs> นี่ครับ ข้างนอกโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับคันนี้มีกันชนนะครับมี FC ท่านหนึ่งถามว่ากันชนหายไปไหนแต่คันนี้มีกันชนนะครับเดี๋ยวเชิญชมในรถเลยครับ โอ้โหคันนี้นะครับภายในบอกเลยว่าสะอาดมากนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ และก็พวงมาลัยนะครับได้มัลติฟังก์ชันคันนี้เลขไมล์โคตรน้อยครับเลขไมล์แค่ 173,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ วิทยุมีให้ครับแอร์เย็นแน่นอนครับผมฝ้าใหม่ๆครับ บอกเลยว่าคันนี้ภายในโคตรสะอาดเลยครับ ภายในยังสะอาดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องเลยครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆทั้งลำนะครับ นี่ไง ครับทีเด็ดครับ ห้องเครื่องนะครับคานหน้า LR อยู่ครบครับเลข คานหน้ายังอยู่ครับเพจไม่มีแก่ครับแก้มเดิมครับฝากระโปรงเดิมครับไม่มีถอดแน่นอนครับ สวยกิ๊บเลยครับคันนี้นะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆเลย เดี๋ยวนะครับผมเชิญชมเสียงเครื่องกันเลยครับ เสียงเครื่องแน่นๆนิ่งๆนะครับตามสไตล์ภูมิรถสวยนะครับเกียร์ต้องแน่นเครื่องต้องแน่นช่วงล่างต้องดีนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยใครซื้อไปใช้นะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วไปฟังเสียงราคาแบบชัดๆเลยครับ ย้ำนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Vigo Champ 4 ประตูนะครับ เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดา Prerunner ตัว E ปี 2014 นะครับ รถได้ทรงหล่อๆ รถเดิมโรงงานนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีไฟไหม้แน่นอนนะครับ ภูมิรถสวยคัดให้อย่างดีนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 390,000 บาท ย้ำ 390,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่า ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ Line TikTok YouTube หรือทาง Facebook นะครับ ภูมิรถสวยยินดีให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ